เรื่องของ ต้องเรียกว่าอะไร อารมณ์อะไรง่ายๆน้องเนสนะ เห็นไหมหนูไม่ทันแหละ หนูไม่ทันไม่มีใครเขาว่าอะไรหนูเลยแต่หนูคิดเอง ใช่ไหมหนูคิดเองเนาะแล้วก็ ไม่เป็นไรจิตมันยังอยู่เรื่องนั้นอยู่แล้ววันนี้เราเถียงครูเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย เถียง
หนูพูดกับโซ่
ใคร
หนูพูดกับโซ่โซ่ว่าอะไรเนสเนสบอกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็จบไป
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
พวกผมก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแค่คุณถ้าเกิดคุณไม่ทำอย่างนี้กับผมแล้วทำกับคนอื่นเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะ
ค่ะ
เขาไม่เข้าใจน้องนะแล้วก็เขาก็จะเหวี่ยงใส่น้องเช่นกัน โอเคนะฮะ โอเคนะ
ไม่เป็นไร วันนี้อาจจะนับ 10แล้วค่อยนึกได้เดี๋ยวก็
โซ่ขอโทษนะ
เริ่มไป
ค่อยๆถอยมาเรื่อย
ค่ะ
ค่อยๆฝึกนะทุกคนค่อยๆฝึกผมก็ไม่เริ่มอย่างนี้ได้ตั้งแต่วันแรกที่รู้หลักการนี้ใช้เวลาเป็นปีครับกว่าจะถึงจะนิ่ง นะเพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกบอกมันไป train มันไป จิตเรามันก็เหมือนเราอะแหละมันก็ต้องถูก train ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันไวและจับได้แล้วจะพอนิ่งๆปุ๊บเออว่ะจริงว่ะ นะครับอ่ะโอเคยังไงต่อ ส่งกันบ้าน
5 ทีให้เขา
แกซ้อมก่อนซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนให้เวลา5 ทีซ้อม ให้ซ้อม
ขอรองเท้าได้ไหมอ่ะ
เปิดเบาๆให้ 5 ทีนะ5 ทีนะ
ถอ
ไม่ขอโทษ
ดเปลี่ยน
บอกว่าไม่รู้
ถอดได้แล้วพอแล้ว
แต่พูดเสียงดัง
ใส่
อ๋อโทษทีโทษทีเรื่องผิดเอง
เดี๋ยวเปิดเพลงเบา
ไม่ใช่พี่ซันนี่อะล้ออะกับพี่ก้องอะ
กินยาอะไรวะ อ๋อเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ตอนนี้ ยังไม่